สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนตัดคลิปนะคะ แบบนี้เลย เข้ามานะคะ นี่ค่ะ
กูเป็นคนโสดอยู่ในคอนเสิร์ตพวกกูมาระเบิดความเมามันไอ้นั่นก็โสดไอ้นี่
อะไรนะคะ เราก็กดไปตรงนี้เข้าไปในแอปนี้เลยนะคะ โหลดมาก่อนนะ หยุดให้ ดูก่อน โอเคกดเข้าไปเลย แอปจะเป็นแนวตั้งนะคะ เราก็กดไปนะ กดเข้าไปค่ะ พิมพ์ได้เลยนะ กดไปที่อันนี้
กูเป็นคนโสดอยู่ในคอนเสิร์ตพวกกูมาระเบิดความเมามัน
นี่ค่ะ เราก็จะใช้เป็นรูปไอ รูปกันเลยนะคะ นี่ค่ะ
กูเป็นคนโสดอยู่ในคอนเสิร์ตพวกกูมาระเบิดความเมามันไอ้นั่นก็โสดไอ้นี่ก็โสดพวกกูคนโสดเลยมารวมกันดีชาเป็นมาก่อนไม่ค่อยคล่องตัวมีตัวตามประกบมาพัวพันคืนนี้กูพร้อมใส่เดียวตัวตัวไม่มีเมียไม่มีผัวเดี๋ยวเจอกันเฮ้หลีกทางให้ผมหน่อยผมชนไม่ถอยละเพ่น้องวิ่งช้าที่เข้าสายพี่เบรกไม่ได้ละเน่
แล้วก็กดส่งออกนะคะ เก็บบันทึกไปยังอุปกรณ์ หรือว่าใครอยากลง TikTok ก็กดได้เลยนะ ถ้าใครมีเท่านั้นนะคะ เราก็รอโหลดนะคะ ห้ามออกนะคะ เราก็สามารถเอาออกมาดูได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว รอเลยนะคะ หลายวินาทีอยู่ นี่นะคะแล้วเราก็กดไปที่อื่นๆ บันทึกวิดีโอนะคะ บางทีอาจจะได้ไปสองรูปนะคะ ถ้าไม่ได้เลยก็กดเอาใหม่ก็ได้นะคะ นี่แล้วเราก็มากดดูตรงนี้กันเลย ได้ ได้มาสองอันนะคะ
อยู่ในคอนเสิร์ตพวกกูมาระเบิดความเมามันไอ้นั่นก็โสดไอ้นี่ก็โสดพวกกูคนโสดเลยมารวมกันดีชาเป็นมาก่อนไม่ค่อยคล่องตัวมีตัวตามประกบมาพัวพันคืนนี้กูพร้อมใส่เดียวตัวตัวไม่มีเมียไม่มีผัวเดี๋ยวเจอกันเฮ้หลีกทางให้ผมหน่อยผมชนไม่ถอยละเพ่น้องวิ่งช้าที่เข้าสายพี่เบรกไม่ได้ละเน่
เราก็กดลง YouTube ได้เลย แล้วก็กดลง YouTube เลยค่ะ กดตรงนี้นะคะ เข้า แล้วก็กดบวกนะคะ แล้วก็กดตรงนี้
กูเป็นคนโสดอยู่ใน
กดถัดไป
ไฟฟ้า
พิมพ์ได้เลยนะคะ
บ้านท้ายวัดพญาปันแดนจำกัด จังหวัดอุตรดิตถ์ นายเหลียง เมืองเสือ สหกรณ์ออมทรัพย์ได้แก่ สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขลำพูนจำกัด จังหวัดลำพูน นายเมธ คงตุ้ย สหกรณ์เครดิตยูเนียนได้แก่ สหกรณ์เครดิตยูเนียนคุรุสภาอำเภอเมืองเชียงใหม่จำกัด จังหวัดเชียงใหม่ นายสมศักดิ์ สุขพันธ์ บาลมหาราชนครศรีธรรมราชจำกัด จังหวัดนครศรีธรรมราช นายโอสถ สุวรรณเสวต เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาเกษตรอินทรีย์ เรืออากาศตรีเพชรลักษณ์ จังหวัดสิงห์บุรี สถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ กลุ่มเกษตรกรแปรรูปสัตว์น้ำ ได้แก่ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรทุ่งรวงทองจังหวัดตรัง นางเหมือนใจ
กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็กดบันทึก แค่นี้เลยนะคะ ง่ายมาก easy มากๆเลยนะคะสำหรับทุกคนที่มือใหม่เนาะก็มาดูช่องเราได้นะคะทำไปเรื่อยๆนะ ช่องเราคือไม่ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่นะ ตอนนี้นะคะเราทำได้ประมาณหนึ่งปีแล้วนะคะหนึ่งปีแล้ว นี่ค่ะหนึ่งปีแล้ว สู้ๆนะคะ คนที่เป็นมือใหม่ อย่างเช่นน้องเรานี่ผู้ติดตามก็เยอะเหมือนกันนะคะสี่คนทำไม่กี่เดือนมือใหม่ ประมาณทำได้สามอาทิตย์นะคะ ผู้ติดตามสิบสี่คนแล้วเราทำมาประมาณหลายเดือนแล้วยังไม่สิบสี่คนเลย อันนี้เราทำมันปีหนึ่งแล้วนะคะ ได้หนึ่งร้อยสี่คนแล้วนะคะ ฝากไปบอกช่องมนหมีซูด้วยนะคะว่าผู้ติดตามช่องนี้หนึ่งร้อยสี่คนแล้ว บ๊ายบาย